ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา นโยบายที่มีคนกล่าวถึงมากที่สุดคือเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนทราบดี รอคอยวันที่พรรคเรามาเป็นรัฐบาล แล้วก็จะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปอยู่ในกระเป๋าตังค์ดิจิตอล จริงๆแล้วกระเป๋าตังค์ดิจิตอลไม่ใช่เป็นอะไรมากมายหรอกครับ เป็นเงินที่อยู่ในมือถือของพวกท่านนั่นเอง ถ้าอายุเกิน สิบหก ปี จะมีเงินไปใส่ในกระเป๋า หนึ่งหมื่น บาทครับ นอกเหนือจากนั้นในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา รัฐบาลปัจจุบันไม่ได้มีการไปเปิดตลาดใหม่ๆ ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ออกไปขายสินค้าเลย นายกก็นั่งอยู่แค่ทำเนียบ ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ ไม่เคยเอาใจใส่ดูแลพี่น้องในการเปิดตลาดใหม่ นายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นตัวกับผมเอง หรืออาจารย์ชัยเกษม หรือน้องอิงก็ตามที เราทั้งสามคนมั่นใจครับว่าเราจะเดินทางออกไปต่างประเทศ ออกไปเปิดตลาดใหม่ๆ เอาผลิตภัณฑ์ เอาผลิตผลของพี่น้องไปขายในต่างประเทศครับ